สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ นางแมจะมีความฝันมาฝากท่านผู้ชมนะคะ จากเว็บเล่าฝันแปลฝันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูล ขอบคุณเจ้าของความฝัน ทางช่องขออนุญาตนำมาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลของท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ สำหรับความฝันในงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทางช่องจะนำมาฝากในวันนี้นะคะ อาจจะมีความฝันเยอะนิดนึงค่ะ เป็นความฝันของท่านผู้หญิงทั้งหมดเลยนะคะ ท่านผู้ชมอดทนนิดนึงค่ะ เพราะว่าใกล้จะถึงวันออกฉลากกินแบ่งรัฐบาลแล้ว ทางช่องก็เลยนำความฝันมาให้ท่านผู้ชมเยอะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ความฝันแรกเลยค่ะ ฝันว่าคนที่ตายบอกให้ไปช่วยเอารถไปต่อพรบภาษีให้ด้วย ในฝันเขามาแบบศพมีกลิ่นเน่าเปื่อยยุ่ยด้วยนะคะ ทะเบียนรถค่ะ หนึ่งเจ็ดสามแปด ผู้ฝันท่านไม่ได้แบ่งปันตัวเลขเกี่ยวกับคนที่เสียชีวิตแล้วนะคะ เราก็เน้นไปที่ทะเบียนค่ะ หนึ่งเจ็ดสามแปด ค่ะ ความฝันต่อมานะคะ ฝันว่าพระสงฆ์เดินเป็นแถวเยอะมาก แล้วมาหยุดที่ผู้ฝัน บอกให้เอาผ้าคลุมหัว แล้วพระก็เดินรอบตัวผู้ฝันเหมือนทำพิธีค่ะ ผู้ฝันเกิดวันที่ สิบ เดือนสาม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ อันนี้ทางช่องขอแปลไปที่ ตัวเลขของผู้ฝันค่ะ ห้าสองเจ็ด และก็ขอเพิ่มที่มีพระสงฆ์เยอะมากนะคะ เป็น แปดสองเจ็ด ค่ะ ความฝันต่อมานะคะ ฝันว่าตัวเองโดนปาดคอเลือดไหลกำลังจะตาย ท่านผู้ฝันบอกว่าในฝันท่านจำแม่นติดตาจนกระทั่งตื่นขึ้นมาเลยนะคะ ขอให้ท่านผู้ฝันฝันร้ายกลายเป็นดีค่ะ ผู้ฝันเกิดพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะคะ ทางช่องขอแปลไปที่ ศูนย์ห้าสี่ ค่ะ ความฝันต่อมานะคะ ทางผู้ฝันท่านฝันยาวมากเลยค่ะ ทางช่องขอแปลแบบสั้นๆนะคะ เอาที่ท่านบอกว่า ฝันว่าได้ยินเสียงแม่ย่าบอกว่าหลานสะใภ้ถูกหวย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนแม่ย่าถูก ยี่สิบ บาท ถูกเลขทะเบียนรถ สองแปดหกสาม รถมอเตอร์ไซค์นะคะ อันนี้ทางช่องก็ขอแปลไปที่ตัวเลขที่ถูกหวยค่ะ สองศูนย์ และ หนึ่งห้าศูนย์ ซึ่งถูกจากทะเบียนนะคะ อันนี้ให้ท่านผู้ชมค่ะ พิจารณาและเลือกเองในตัวเลขนำโชค สองแแปดหกสาม ค่ะ ความฝันต่อมานะคะ ผู้ฝันฝันว่ามีคนมาบอกตัวเลข เจ็ดศูนย์สอง ซึ่งท่านบอกว่าท่านเคยถูกนะคะ ถ้ามีคนบอกตัวเลขอย่างนี้ค่ะ งวดนี้เราก็ลองตามท่านดูนะคะ เน้นไปที่ตัวเลขนำโชค เจ็ดศูนย์สอง ค่ะสำหรับความฝันนี้นะคะ มีท่านผู้ฝันอีกท่านหนึ่งมาสนับสนุนค่ะ ท่านบอกว่าท่านก็ฝันว่าพับเหรียญโปรยทานในงานบวช แล้วก็ถามเขาว่า พับทำเท่าไหร่ มีเสียงคนตอบมาว่า ยี่สิบ ทางช่องก็ขอเน้นไปที่ตัวเลข สองศูนย์ นะคะ ความฝันต่อมาค่ะ ฝันว่าลูกขี้เต็มที่นอนเลย แล้วเราก็อุ้มไปล้างก่อนตื่นค่ะ แล้วก็ฝันต่อนะคะว่าได้ใส่สร้อยทองเหลืองอร่าม ท่านผู้ฝันก็บอกว่างวดที่แล้วท่านก็ถูกอยู่นะ ศูนย์เจ็ด ค่ะ สำหรับงวดนี้ทางช่องขอไม่แปลตัวเลขของท่านนะคะ ท่านฝันว่าใส่ทองเหลืองอลาม ก็แปลว่าท่านจะมีโชคค่ะ ท่านแบ่งปันเลขลอตเตอรี่มานะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูเลขลอตเตอรี่ที่ท่านแบ่งปันเลยค่ะ เผื่อว่าจะเป็นตัวเลขที่ตรงกับใจของท่านผู้ชมชอบนะคะ เจ็ดเก้าห้า ห้าเก้าห้า เก้าห้าแปด และ แปดแปดสาม ค่ะสำหรับฝันนี้นะคะ มีสมาชิกท่านอื่นมาสนับสนุนค่ะ บอกว่าเราก็ฝันว่าร้องไห้กับยายนะ แล้วก็เห็นดาราชายคนหนึ่งเกิดคศหนึ่งเก้าเก้าห้า ค่ะ ตัวเลขที่ชอบก็คือ เก้าห้า นะคะสำหรับฝันนี้ค่ะ สำหรับความฝันต่อมานะคะ เป็นฝันที่แปลกค่ะ ฝันว่าไปตกปลาตัวใหญ่มาก แล้วท่านผู้ฝันก็บอกว่าน้องเชื่องมากเลยค่ะ ขึ้นมาให้ลูบหัวด้วย แสดงว่าปลาตัวใหญ่แล้วก็เชื่องมากนะคะ ท่านผู้ฝันน่าจะมีโชคใหญ่ค่ะ ความฝันนี้นะคะ ทางช่องขอแปลไปที่ ห้าเจ็ดแปด และ ห้าหกแปด ค่ะ ความฝันต่อมานะคะ ฝันเห็นทุเรียนลูกใหญ่มาก เนื้อสีเหลืองอร่าม มีพลูใหญ่ๆ ชั่งกิโลได้ เจ็ดโลแปด ท่านเขียนแบบนี้นะคะ ทางช่องก็ขอแปลไปที่ เจ็ดแปด ผลไม้ทางช่องแปลเป็นหนึ่งค่ะ เอาตัวเลขสามตัวนำโชคนะคะ เจ็ดแปดหนึ่ง ค่ะ ความฝันต่อมานะคะ ฝันว่าลงไปจับปลาในสระจับปลาหมอและปลาอื่นๆเยอะมาก แล้วท่านก็ใช้มีดฟันหัวปลาค่ะ ปลาสวายตัวใหญ่ที่นอนอยู่นะคะ หัวกระเด็นขึ้นบนขอบสระเลยค่ะ แล้วท่านก็เจองูตัวใหญ่ ความฝันนี้นะคะ เด่นไปที่ท่านผู้ฝันจับปลาเยอะมากค่ะ จับแล้วจับอีกจับปลานะคะ ขอแปลไปที่ แปดเจ็ดหนึ่ง และ เจ็ดแปดสี่ ค่ะ ความฝันต่อมานะคะ ฝันว่าลูกชายหน้าบวมหายใจไม่ออก แล้วก็ผู้ฝันร้องไห้หนักมาก แล้วในขณะนั้นรู้สึกว่าที่บ้านเหมือนมีการเตรียมงานด้วยนะคะ บ้านเลขที่ สามสิบห้า ลูกชายเกิดวันที่ สี่ เดือน หก สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ อายุ สอง ขวบ ยี่สิบ วันนะคะ เราก็เน้นไปที่ทะเบียนบ้านและเกี่ยวกับลูกชายค่ะ ตัวเลขนำโชคนะคะ สอง ขวบ ยี่สิบ วันค่ะ ความฝันต่อมานะคะ ฝันว่าพ่อเราที่ป่วยอยู่อาการทรุดหนักมาก ท่านฝันตอนใกล้สว่างค่ะ ทางช่องก็ขอให้คุณพ่อที่ป่วยอยู่นะคะ ท่านอาการดีขึ้นดีขึ้นมากๆค่ะ เป็นฝันร้ายกลายเป็นดีนะคะ อันนี้ทางช่องขอแปลไปที่ตัวเลขเกี่ยวกับคุณพ่อค่ะ คุณพ่อเกิดเดือนกันยา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ อายุ ห้าสิบแปด ค่ะ ฝันนี้เป็นฝันต่ออายุ ฝันให้โชคดีค่ะ ห้าแปด ห้าเก้า นะคะ ตัวเลขนำโชคค่ะ ความฝันต่อมานะคะ ฝันให้แม่หยิบขนุนแกะให้ แล้วแม่ส่งให้มันเปื้อน เลยหยิบกินเอง ผู้ฝันบอกว่า รถที่บ้านเสีย ทะเบียน สองสามศูนย์ ความฝันนี้นะคะ ท่านผู้ฝันท่านได้กินของอร่อย เราก็เลยเน้นไปที่ว่าท่านน่าจะโชคดีค่ะ เราเน้นไปที่ทะเบียนรถท่านนะคะ รถมอเตอร์ไซค์เสียขับไม่ได้ ทะเบียน สองสามศูนย์ ค่ะ ความฝันต่อมานะคะ ฝันคืนวันพระค่ะ ท่านผู้แบ่งปันท่านสมาชิกแบ่งปันความฝันของคุณป้ามานะคะ ป้าฝันว่ามีหมาดำตัวเล็กๆกัดที่ขา ป้าโมโหมากเลยจับหักคอ แต่มีเสียงพูดจากหมาดำว่า มึงฆ่ากูทำไม ป้าตกใจก็เลยเอาศพหมาดำไปโยนทิ้งค่ะ สำหรับความฝันนี้นะคะ แปลได้เป็นความหมายดีมากค่ะ ป้าชนะศัตรูนะคะ ฆ่าหมาทิ้ง ฆ่าศัตรูทิ้งค่ะ แล้วก็จะโชคดีนะคะ สำหรับความฝันนี้ขอแปลไปที่ ศูนย์ห้าศูนย์หก ทางสมาชิกท่านไม่ได้แบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับคุณป้านะคะ เราก็เน้นไปที่ตัวเลขแปลค่ะ ศูนย์ห้าหก ความฝันต่อมานะคะ ฝันว่าตัวเองท้องค่ะ คนฝันเกิดวันที่ สิบสาม เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ ฝันว่าท้องถือว่าเป็นฝันโชคดีค่ะ อันนี้ทางช่องก็จะเน้นไปที่เลขแปล เก้าสามหก แล้วก็ตัวเลขเกี่ยวกับผู้ฝันนะคะ แล้วก็มีสมาชิกท่านอื่นแบ่งปันมาสนับสนุนฝันนี้ด้วยนะคะ บอกว่าเราก็ฝันว่าตัวเองท้อง ในฝันรู้สึกดีใจมาก ตื่นมายังรู้สึกดีใจอยู่เลย ท่านผู้ฝันเกิดวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสอง พศสองพั พันห้าร้อยสามสิบหก นะคะ ทางช่องก็จะแปลตัวเลขไปที่ เก้าสามหก ฝันว่าคนท้องเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเกี่ยวกับตัวเลขของท่านผู้ฝันท่านไหนนะคะ อายุของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันค่ะ แต่เด่นไปที่เดือนนะคะ เดือนกุมภาเหมือนกันเลยค่ะ เลขเด่นนำโชคนะคะ ศูนย์สอง ค่ะ ความฝันสุดท้ายที่ทางช่องจะนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ ฝันเห็นป้ายทะเบียนรถป้ายแดง แต่ว่าตัวเลขเป็นสีดำนะคะ หนึ่งเก้าแปดเก้า ค่ะ เราก็เน้นไปที่ทะเบียนเลยนะคะ หนึ่งเก้าแปดเก้า สำหรับความฝันนี้นะคะ ทางช่องมีข้อมูลเรื่องจริงที่ไม่อิงนิยายของทางช่องมาแบ่งปันท่านผู้ชมค่ะ ทางช่องสั่งซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์นะคะ แล้วคิดว่าตัวเองจ่ายเงินสำเร็จแล้วค่ะ แต่ว่าทางผู้ขายลอตเตอรี่ออนไลน์นะคะ บอกว่าคำสั่งยกเลิกนะคะ เพราะว่าจ่ายเงินไม่ตรงตามเวลาค่ะ นี่เลยค่ะท่านผู้ชมหลักฐานของทางช่องนะคะ ถ้าเป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะ บุญวาสนาอาจจะยังไม่ถึงตัวเลขนี้ค่ะ แต่ว่าทางช่องก็นำมาแบ่งปันกับท่านผู้ชมนะคะ ว่าซื้อตัวเลข หนึ่งเก้าแปด และ หนึ่งแปดเก้า แล้วก็โดนยกเลิกการสั่งซื้อนะคะ เรื่องจริงไม่อิงนิยายของทางช่องค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ หวังว่าความฝันและตัวเลขที่ทางช่องนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้จะเป็นตัวเลขนำโชคให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องขอจบไว้เพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ฝันเด็ดๆ ฝันแม่นๆ ทางช่องจะนำมาฝากท่านผู้ชมอีกนะคะ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง ทางช่องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ